สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice
สวัสดีครับพี่น้องชาว OverclockZoneTV ทุกท่านครับ อยู่กับพวกเราในการแกะกล่อง Hardware วันนี้ครับเป็นคิวของทางเมนบอร์ดจากแบรนด์ที่หลายๆคนก็รู้จักเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นรุ่นหลายๆคนรู้จักดี นะฮะ เป็นรุ่นที่ออกมาทีไรก็จะมีแต่คนถามหา มีแต่คนชอบ มีแต่คนมองว่าเฮ้ยมันสุดมันเจ๋ง ผมว่ามันก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่ครับ มาดูครับสำหรับตัวนี้ Asus Maximus เจ็ด Formula ก็ยังออกมาให้ได้ใช้ได้ให้ได้เห็นกันนะครับสำหรับ Maximus Series ออกมาเยอะฮะตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้ก็ตัวที่ เจ็ด แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่า Formula มีอะไรมาให้ได้ใช้ได้เห็นกันบ้าง เปิดกล่องออกมานะครับเป็นฝาพับแบบนี้ ด้านหนึ่งก็จะเป็นฝาใสเห็นตัวบอร์ด อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์นะครับที่เมนบอร์ดแต่ละรุ่นเขาจะใส่มาให้ได้ดูกันเปิดดูกันไปด้านหลังก็จะเป็นเหมือนเดิมครับเป็น specification แล้วก็เป็นฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาแกะดูนะฮะ สีสันของกล่องก็คือเป็นสไตล์เป็นโทนสี ROG เป็นแดงๆดำๆนะครับ เรียบร้อย อ่ะอึ้ม ดู bundle กันก่อน ค่อนข้างที่จะ มากมายพอสมควรนะอ่ะ bundle อย่างแรกครับคือสมุดคู่มือหนึ่งเล่มแล้วก็แผ่น ดี วี ดี Software Driver อีกหนึ่งแผ่นพร้อมกับสติ๊กเกอร์ที่เป็นโลโก้ ROG นะฮะให้มาอยู่ในนี้ อันต่อมาครับคือเป็นกระดาษนะฮะเอาไว้คล้องหน้าประตูสำหรับเกมเมอร์ เป็น ASUS Q Sticker นะครับเอาไว้ติดสาย SATA บอกตำแหน่งต่างๆ ฝาปิดด้านหลัง Back ไอ โอ Panel ครับเป็นสีที่สวยด้วยเป็นสี Black Chrome นะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็น Foil Foam แบบนี้ และนี่ครับเป็นชุด Wi-Fi Bluetooth Module นะฮะด้านนี้เป็นโมดูลเสียบลงกับสล็อต เอ็ม พี ซี ไอ อี Combo สาม แล้วนี่ก็คือเป็นเสาสัญญาณ Antenna Wi-Fi ใช้คู่กัน Bridge สอง Way เอ็กซ์ แอล ไอ เป็นแบบ bridge อ่อนให้มัน หนึ่ง อันครับ ASUS Q Connector สาย SATA สามจุดศูนย์ หก Gigabit per sec เป็นสายสีดำหัวสีขาวให้มาทั้งหมด แปด เส้นครับ แล้วนี่ครับเป็นสิ่งสุดท้ายสำหรับ bundle ที่มากับเมนบอร์ดตัวนี้ เป็นสิ่งที่นานมาแล้วสำหรับการแถม นานมาก นะครับเมื่อก่อน เมนบอร์ดตัวหนึ่งหรือว่าการ์ดจอตัวหนึ่งเนี่ยรุ่นใหญ่ๆเนี่ยจะแถมเกมมาให้ สองเกมบ้างแหละสามเกมบ้างแหละเป็นเกมแท้ๆเป็น full game นะครับเมนบอร์ดตัวนี้ก็เช่นกันครับแถมมาหนึ่งเกมเป็นเกมที่มีชื่อว่า Watch Dogs นะครับเป็น Serial Number เป็น full game นะฮะคุณขูดเข้าไปครับแถบอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่แถบสีเทาๆตรงนี้ ใช้เหรียญบาทขูดนะครับอย่าใช้เหรียญสิบขูดสำหรับตัวเกมก็ไปหาดาวน์โหลดเอานะครับตาม Steam ต่างๆหรือว่าเว็บ Torrent อะไรเงี้ยอาจจะมี ก็ไม่รู้นะฮะก็ไม่รู้สินะเพราะผมเองก็ จริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแต่สำหรับเกมตัวนี้สำหรับใครที่เคยเล่นหรือว่าเคยเห็นนะครับ Watch Dogs เป็นเกม ที่มีรูปร่างหน้าตาของตัวเกมเนี่ยการดำเนินเกมคล้ายๆกับ จี ที เอ นะฮะฉากเฉยคล้ายๆกันก็ทำตาม job ตาม process ตามคำสั่งที่เขา requirement มานะฮะก็คือภารกิจนั่นเองทีนี้ครับมาดูตัวบอร์ดกัน นี่ แค่กล่องยังยังสวยเลย อืม ในเรื่องของกลิ่นก่อน กลิ่นเนี่ย เป็นกลิ่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะฮะน้ำหนักนะครับเรื่องถัดมา น้ำหนักถ้าให้ผมเดาได้จากการที่ผมเนี่ยอยู่เขียงเนื้อวัวมา หลายเดือนแล้ว นะครับ ผมคิดว่าเราจะมีสัก โลครึ่ง นะฮะเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูกันฮะ เอาเรื่องของ form factor ก่อนนะครับถึงจะเป็นบอร์ดรุ่นใหญ่ตัวใหญ่แบบนี้แต่ว่า form factor ของมันก็คือ เอ ที เอ็กซ์ นะครับเป็น เอ ที เอ็กซ์ มาตรฐานสามารถใส่กับเคสได้ทั่วๆไป นะฮะสีนะครับในเรื่องของสีเนี่ยเป็นสีดำสล้วนเลย เป็นดำตัดกับสีแดงนะครับแต่สีแดงเนี่ยจะออกมาไม่เยอะ พี ซี บี เองก็เป็นสีดำด้านนะครับดำสนิทเป็นดำด้าน เอาตรงนี้ก่อนนะครับภายนอกเนี่ยเราจะเห็นว่าถูกปิดนะครับปิดแล้วก็บังเอาไว้ด้วย Armor Kit เขาเรียกว่า ROG Armor Kit นะครับแต่ เจ้าตัว Maximus เซเว่น Formula ตัวนี้ให้มาเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อแยกไม่ต้องไปซื้อเพิ่มก็เป็นพลาสติกนะครับ มีการเล่นลวดลายนะฮะแล้วก็เว้นวรรคเอาไว้แบ่งช่องเอาไว้ Socket ซี พี ยู นะครับแน่นอนว่าต้องเป็น แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ รองรับ ซี พี ยู Core i Gen สี่ แล้วก็ Gen ห้า นะครับตัว Socket เนี่ยเป็นสี Black Chrome ก็คือเป็นสีดำรมดำเงาๆนั่นเอง นะฮะ ส่วนชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับ DigiPlus Version น่าจะตัวนี้ยังเป็นเป็นสามอยู่ นะครับด้านบนสองเฟสด้านข้างอีกหกเฟสรวมกันทั้งหมดก็คือแปดเฟส นะฮะในเรื่องของการระบายความร้อนนะฮะผมเอียงให้ดูนิดนึง นะครับเราจะเห็นว่า heat sink ของตัวมอดชุดชุดภาคจ่ายไฟเนี่ย จะเป็นครีบสีดำๆเป็นอลูมิเนียม นะฮะแต่ก็มีพลาสติกที่เป็นชุด Armor Kit เนี่ยปิดอยู่ ซึ่งข้างในนะครับข้างในของตัวชุดระบายความร้อนเนี่ยหรือว่า heat sink เนี่ย มันสามารถใช้งานโดยแปลงเป็น water cooling ได้ โดยคุณใส่หัว fitting เข้าไปที่หัวท้าย ครับก็หาทางเข้าหาทางออกจัดการกันให้ดี ด้านในจะเป็นทองแดงนะครับ เป็นฟินเป็นครีบทองแดงอีกทีหนึ่งเป็นช่องทางของการเดินน้ำ นะฮะก็อย่างที่บอกครับลองเลือกกันดูสำหรับคนที่ใช้ชุดน้ำอยู่แล้วก็เอาน้ำผ่านตรงนี้ได้เลยถ้าอยากให้ ชุดภาคจ่ายไฟมันเย็นๆนะครับปลั๊กไฟเลี้ยงของ ซี พี ยู นะครับมีทั้ง สี่ pin และก็ แปด pin นะครับเลือกเสียบที่ แปด pin ซี พี ยู ก่อนนะฮะ แต่ถ้าเกิดต้องการแบบเสถียรจัดๆเลย overclock หนักๆเนี่ยคุณก็เพิ่ม สี่ pin เข้าไป เล็กๆตรงนี้นิดนึงครับมีบอกเอาไว้ว่าเป็นพอร์ต เอ็ม พี ซี ไอ อี Combo สาม นะครับตรงนี้เลยครับที่เอาไว้เชื่อมต่อโมดูล Bluetooth Wi-Fi ที่ให้มานั่นเองครับ ปลั๊กไฟเลี้ยง ยี่สิบบวกสี่ pin เอ ที เอ็กซ์ อยู่ทางด้านขวาตามปกติตามตำแหน่ง สล็อตแรมครับเป็นสีแดงตัดกับสีดำรองรับสูงสุดคือ สามสิบสอง กิก maximum bus สามพันสามร้อย ครับ bus สามพันสามร้อย คือ โอ ซี นะครับอยู่ที่แรมอยู่ที่คุณด้วยนี่แต่เขาเคลมมาคือ สามพันสามร้อย มุมบนขวามือของตัวบอร์ดนะฮะจะมีสวิตช์ให้เลือกใช้อยู่ทั้งหมด สอง ปุ่มด้วยกันก็คือปุ่ม Reset แล้วก็ Power on Off นะครับด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เซเว่น Segment สอง ตำแหน่ง นะครับบอกค่า Debug Code Error ต่างๆ ข้างบนนะครับเราจะเห็นว่ามีเป็นตะกั่วเม็ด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 นะครับเรียงกันอยู่นั่นก็คือจุดวัดไฟเลี้ยงนั่นเอง นะครับดูให้ดี ตรงนี้ครับแนะนำให้บัตรกรีแล้วก็ดึงออกมาเป็นสายไฟแล้วก็ทำหัวเพื่อวัดไฟอีกต่างหากตรงนี้ไม่อยู่ในประกันนะครับไม่เกี่ยวกัน ASUS ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้บัตรกรีได้บัตรกรีไปเลย Expansion Slot นะครับดูเหมือนจะแบบเรียบๆไม่ค่อยมีอะไร นะฮะเพราะว่าฝาปิดเนี่ยมันปิดอยู่ตัว Armor Kit มันปิดบังเอาไว้อยู่แต่มาดูกันฮะ เป็น พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นปลายเปิดเลยนะครับให้มาทั้งหมดสามสล็อต สามสล็อตตรงนี้เป็นปลายเปิดทั้งหมดนะฮะแต่ ถ้าเกิดเราจะใช้การ์ดยาวๆเนี่ยนะครับหรือว่าเป็น พี ซี ไอ Express ที่เป็นแบบ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด อะไรเงี้ยอาจจะติดต้องถอด Armor Kit ออกหรือถ้าใครลงทุนอะไรก็ผ่าออกไปเลย ผมผมว่าไม่น่าจะจำเป็นขนาดนั้น นะฮะในเรื่องของ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ ครับให้มาทั้งหมดสองสล็อตนะครับก็คือสล็อตหลักแล้วก็สล็อตที่สองอันนี้ ส่วนอันล่างครับเป็น พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ ครับใส่ความยาวได้ถึง เอ็กซ์ สิบหก แต่รันได้แค่เต็มที่คือ สี่ เอ็กซ์ ถ้าการ์ดเดี่ยวนะครับเสียบสล็อตแรกครับ วิ่ง เอ็กซ์ สิบหก ถ้าสองการ์ด แปดบวกแปด ในเรื่องของซาวนะครับถูกแยกส่วนเอาไว้แต่ตรงนี้นะครับก็คือแน่นอนว่า เจ้าตัว Armor Kit เนี่ยปิดแล้วก็บังเอาไว้อยู่แต่ด้านล่างคือเป็น Sound Supreme เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็แยกลายปริ้นเอาไว้เหมือนกันที่เขาเรียกว่า Supreme เอฟ เอ็กซ์ Shielding Technology นะครับมีทั้ง Sonic Studio จำลองเสียงในหูฟังนะครับให้เหมือนกับเป็น Sound เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็มี Sonic Sound Stage นะครับเป็นโหมดการปรับตั้งค่าในเรื่องของเสียง นะแล้วแต่เราจะตั้งเลย ส่วน Internal ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับอยู่ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นช่องให้เสียบลงไปหนึ่งพอร์ตครับอยู่ใกล้ๆกับสล็อตแรม ในเรื่องของพอร์ต SATA นะฮะ เยอะพอสมควรก็คือให้มาทั้งหมดเนี่ย สิบ พอร์ตนะครับสำหรับ SATA สามจุดศูนย์ แบบ หก Gigabit per sec ธรรมดานะครับ สิบ พอร์ต แต่ที่เป็น SATA Express นะครับให้มาทั้งหมด สอง พอร์ต ด้านข้างเล็กๆตรงนี้ ด้านหลังฮะ Back Panel นะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับแน่นอนครับซ้ายมือก่อนเลย ที่เห็นเป็นกลมๆแบบนี้คล้ายๆปุ่ม Refresh ก็คือ Switch Clear CMOS ด้านล่างก็คือ Switch ROG Connector ถัดมาครับ พี เอส ทู สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดเขียวๆม่วงๆ ด้านล่างคือ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต ถัดมา Display Port ครับ ด้านบน เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ รองรับ สี่ เค แล้วนะฮะ Sound แบบดิจิตอลครับ เอส พี ดี ไอ เอฟ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สี่ พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สี่ พอร์ต ด้านบนนะครับ คือ อาร์ เจ สี่สิบห้า ที่เห็นว่าเป็นสีแดงๆนี้นะครับ มันคือเทคโนโลยีที่ ASUS เรียกว่า LAN Guard เอาไว้กันสัญญาณรบกวนนะครับ ที่สำคัญมันมาพร้อมกับ Game First ทรี นะครับ เอาไว้จัดการในเรื่องของ bandwidth ในการใช้อินเทอร์เน็ต สุดท้ายครับ Audio Jack ทั้งหมดสังเกตดีๆฮะ เป็นสีทอง สีทองผ่องอำไพทั้งหมด หก รูเลยนะครับ รองรับสูงสุดคือ แปด Channel เจ็ดจุดหนึ่ง นี่คือด้านหลังของบอร์ดตัวนี้นะครับ มี backplate เอาไว้ให้ด้วย ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้ตัวบอร์ด แต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของความสวยงามนะครับ มองดีๆ สังเกตดีๆ รูปร่างของมันนะครับ การออกแบบก็คือจะไปทาง มันจะเหมือนกับชุดเกราะนะครับ นี่คือ backplate ที่ติดมากับตัวนี้นะครับ Maximus นี่ครับ Maximus เจ็ด Formula สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ เอาสิ่งที่ติดตัวมากับเมนบอร์ดตัวนี้ก่อน เรื่องแรกก็คือที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ผมได้บอกไปแล้วในเรื่องของ Cooling Solution ก็คือชุดระบายความร้อนในส่วนของชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู ที่เราสามารถเพิ่มหัว fitting เข้าไปได้นะครับ เลือกเอาสำหรับรูเข้าออกตรงนี้เป็นตัว L นะหนึ่งอย่าง สอง คือ Sound on board ที่เขาเรียกว่า Supreme เอฟ เอ็กซ์ Sonic Studio นะครับ Sonic Sound Stage Sound Stage เนี่ยเราสามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันให้เราปรับว่าเราจะเอาเสียงแบบไหนที่เราต้องการนะครับ ใช้ควบคู่กับซอฟต์แวร์นะฮะ อะไรอีก อะไรอีก อะไรอ้ออีกหนึ่งอย่างครับ คีย์บอร์ดเนี่ย ASUS ทำมาได้หลายรุ่นแล้วพอสมควร คีย์บอร์ดคืออะไร คีย์บอร์ดจะใช้ควบคู่กับซอฟต์แวร์เหมือนกันนะครับ จะมีสวิตช์อยู่ คีย์บอร์ดตรงนี้ มันเอาไว้ทำให้คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดบ้านๆเนี่ยนะครับทำให้คีย์บอร์ดบ้านๆที่เราซื้อมาเนี่ยกลายเป็นคีย์บอร์ด gaming เหมือนกันใช้ควบคู่กับซอฟต์แวร์เหมือนกัน โดยการเซตค่าต่างๆว่าเอาปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไร ปุ่มนู้นปุ่มอะไร นะฮะ อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก อ่าเอาผมยกในเรื่องของ LAN Guard ละกัน นะครับ LAN Guard คือมี Protect นะครับมี Shield การสัญญาณรบกวนในเรื่องของพอร์ต LAN แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Game First Three จัดการ bandwidth ในการใช้อินเทอร์เน็ต ที่สำคัญก็คือน่าจะเล็งมาทั้งเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลัก นะครับคือ ยัด bandwidth ให้ในเรื่องของการเล่นเกมไปเลยเต็มๆนะครับเพื่อเราออนไลน์เกมกัน อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของคูปองเกมที่แถมฟรี serial full game มาให้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Watch Dogs ก็คนที่เล่นเกมก็น่าจะ ปลื้มนะครับผมว่าผมว่ารู้สึกว่า ดีนะสำหรับเมนบอร์ดราคาหมื่นกว่าหมื่น up จริงๆบอร์ดราคา แปดเก้าพัน เนี่ยจริงๆมันมันน่าจะมีได้แหละ นะครับน่าจะกลับมาเป็นชุด bundle นะครับที่เป็นมาตรฐานของ เมนบอร์ดเองหรือว่าการ์ดจอเองน่าจะมีเกมมาให้อย่างน้อยเกมหนึ่งอย่างดีเมื่อก่อนมีสองเกมสามเกมแถมกันมา ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรถึงได้ตัดเอา bundle ส่วนนี้ออกไปกันเยอะพอสมควร ครับบางทีก็เป็นเกมแบบตัวทดลองแถมมาให้นะฮะ ในเรื่องของการรีวิวครับติดตามที่หน้าเว็บครับบททดสอบจะมาแบบเต็มๆนะครับเร็วๆนี้อย่างแน่นอนตามๆกันมาเลยขอบคุณครับขอบคุณ ASUSTeK ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้กับเรา อย่าลืมครับ Maximus เจ็ด Formula พบกันใหม่เทปถัดไปสวัสดีครับ